พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่มีผลใช้แล้วนะคะ โดยยกระดับสิทธิลูกจ้าง เพิ่มวันลาคลอดเป็น 120 วัน และให้คู่สมรสลาช่วยภรรยาคลอดบุตรได้ 15 วันค่ะ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ 9 พุทธศักราช 2568 ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 2568 นับเป็นการปฏิรูปกฎหมายแรงงานครั้งสำคัญเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงานและสร้างสมดุลระหว่างการทำงานกับครอบครัว กฎหมายฉบับนี้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ลูกจ้างหลายประการอาทิการลาคลอดบุตรจากเดิม 98 วัน เป็น 120 วัน โดยได้รับค่าจ้าง 60 วัน การลาดูแลบุตรป่วยได้ 15 วัน ได้รับค่าจ้างร้อยละ 50 รวมถึงให้คู่สมรสลาช่วยภรรยาคลอดบุตรได้ 15 วัน โดยได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนนอกจากนี้ยังขยายความคุ้มครองลูกจ้างเหมาบริการในหน่วยงานของรัฐ ให้ได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกับลูกจ้างทั่วไป เช่นค่าจ้างวันหยุดและสิทธิการลา มาตรการดังกล่าวสะท้อนนโยบายรัฐบาลในการยกระดับมาตรฐานแรงงาน และส่งเสริมความเท่าเทียมในครอบครัว ทั้งนี้ขอให้นายจ้างและลูกจ้างศึกษาและปฏิบัติตามกฎหมายอย่าง